เมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2568 ณ ห้องประชุมชั้น 8 อาคารคณะวิทยาการจัดการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พนิภาเดชพล คณบดีคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานเปิดการปัจฉิมนิเทศนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ภาคพิเศษ ภาคการศึกษาฤดูร้อน ปีการศึกษา 2567 สำหรับการปัจฉิมนิเทศในครั้งนี้ มีนักศึกษาชั้นปีที่ 4 ของสาขาวิชาบริหารธุรกิจวิชาเอกการจัดการ วิชาเอกการจัดการธุรกิจดิจิทัล สาขาวิชาการบัญชีและนักศึกษาสมทบ เข้าร่วมการปัจฉิมนิเทศจำนวน 150 คน โดยภายหลังเสร็จสิ้นการปัจฉิมนิเทศ นักศึกษาจะเกิดความพร้อมในการประกอบอาชีพ มีสมรรถนะในการปฏิบัติงานที่ถูกต้อง มีจิตสำนึกที่ดีต่อการประกอบวิชาชีพอย่างมีจรรยาบรรณ พร้อมที่จะรับใช้สังคม และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับกิจกรรมตลอดการจัดงานประกอบด้วยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ การผูกข้อมือรับขวัญและมอบของที่ระลึก ให้แก่นักศึกษาในโอกาสที่สำเร็จการศึกษา